ทะเลจีนใต้เป็นทะเลปิดที่เป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรแปซิฟิกครอบคลุมอาณาบริเวณตั้งแต่ประเทศสิงคโปร์ไปจนถึงช่องแคบไต้หวัน รวมทั้งอ่าวตังเกี๋ยและอ่าวไทย มีเนื้อที่ประมาณ 3,500,000 ตารางกิโลเมตร พื้นที่ดังกล่าว มีความสำคัญ เพราะมีเส้นทางขนส่งทางเรือผ่านคิดเป็น1ใน 3ของโลก นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่าใต้พื้นทะเลมีน้ำมันและแก๊สธรรมชาติสำรองขนาดใหญ่ดวยอาณาเขตของทะเลจีนใต้อยู่ทางใต้ของจีนแผ่นดินใหญ่ และเกาะไต้หวัน ตะวันตกของฟิลิปปินส์ ตะวันตกเฉียงเหนือของรัฐซาบะและรัฐซาราวักของมาเลเซียและบรูไน เหนือของอินโดนีเซีย ตะวันออกเฉียงเหนือของคาบสมุทรมลายูและสิงคโปร์และตะวันออกของเวียดนามหมู่เกาะทะเลจีนใต้ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเกาะมีจำนวนหลายร้อยเกาะทะเลและเกาะที่ไม่มีผู้คนอยู่อาศัยส่วนใหญ่นี้เป็นหัวข้อพิพาทอธิปไตยโดยหลายประเทศ ข้อพิพาทเหล่านี้ยังได้สะท้อนในชื่ออันหลากหลายที่ตั้งให้เกาะและทะเล ทะเลจีนใต้ถือเป็นหนึ่งในอาณาบริเวณที่มีข้อพิพาทเรื่องกรรมสิทธิ์มากที่สุดในโลกหลายประเทศ ในภูมิภาค เช่นเวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และบรูไนรวมถึงไต้หวันต่างอ้างความเป็นเจ้าของหมู่เกาะน้อยใหญ่ แนวปะการังและแนวหินโสโครกในแถบนี้แต่จีน เป็นประเทศที่อ้างกรรมสิทธิ์มากที่สุดคือราว 90% ของทะเลจีนใต้รัฐบาลจีนมองว่าทะเลจีนใต้เป็นส่วนสำคัญในอาณาเขตทางทะเลของตน โดยไม่เพียงจะใช้เป็นปราการเพื่อยับยั้งอาวุธนิวเคลียร์ทางทะเลแต่ยังเป็นประตูสู่เส้นทางสายใหม่ทางทะเลในโครงการเส้นทางสายใหม่แห่งศตวรรษที่ 21 ด้วย นอกจากนี้ทะเลจีนใต้ยังมีความสำคัญต่อความสำเร็จในอนาคตของแผนพัฒนาเศรษฐกิจโครงการอ่าวกวางตุ้ง ฮ่องกง มาเก๊า กวางดง ฮ่องกง มะคาวกิเทเบแอเรีย ส่วนสหรัฐแม้จะไม่ใช่คู่ขัดแย้งโดยตรงเรื่องการอ้างกรรมสิทธิ์ในทะเลจีนใต้แต่ก็ยืนกรานที่จะพิทักษ์เสรีภาพการเดินเรือในเขตน่านน้ำสากล ด้วยการส่งเรือนบอเข้าไปได้ปฏิบัติภารกิจรักษาเสรีภาพการเดินเรือ Freedom of Navigation Operation FONOP ในทะเลจีนใต้อย่างต่อเนื่อง เพื่อท้าทายสิ่งที่สหรัฐมองว่าเป็นรูปแบบการอ้างกรรมสิทธิ์ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายของจีนในเขตน่านน้ำสากล ส่งผลให้บริเวณนี้กลายเป็นที่แข่งขันทางอิทธิพลระหว่างสองชาติมหาอำนาจของโลกคือจีนและสหรัฐ ซึ่งทำให้เกิดความตึงเครียดขึ้นในบริเวณนี้อยู่ หนึ่งทะเลจีนใต้ถือเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญในภูมิภาค ซึ่งเชื่อมมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรอินเดียเข้าด้วยกันและเป็นเส้นทางการค้ามูลค่ากว่า 3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ราว 90 ล้านล้านบาท ต่อปีโดยเป็นเส้นทางการขนส่งทางเรือที่มีการจราจร1ใน 3ของทั้งโลก นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่าบริเวณนี้มีแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติอยู่มหาศาล อีกทั้งยังอุดมไปด้วยปลาและสัตว์น้ำนานาชนิด จึงทำให้หลายชาติพากันอ้างกรรมสิทธิ์หมู่เกาะและแนวปะการัง เพื่อเข้าไปใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ที่มีอยู่ในน่านน้ำแถบนี้ขณะที่สหรัฐได้อ้าง เสรีภาพในการเดินเรือ ในการส่งเรือ และเครื่องบินทหารหลายลำเข้าไปใกล้บริเวณเกาะพิพาทเพื่อสร้างความมั่นใจว่าจะสามารถเข้าถึงเส้นทางการขนส่งสินค้าทั้งทางน้ำและทางอากาศที่สำคัญได้